ไก่ทอดอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอดเราก็หมักไก่ให้เรียบร้อยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปต่างๆ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบผสมลงไปค่ะ ค่ะ เตรียมตั้งกระทะให้ร้อนน้ำมันใหม่ๆค่ะ แล้วก็พอน้ำมันร้อนก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ รวดเร็วทันใจค่ะพี่น้องจ๋าวันหยุดหิวแล้ว ช้าไม่ได้หิวค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง มาดูไก่ทอดเหลืองอลามค่ะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยค่ะ นี่น้ำจิ้มด้วยนี่ค่ะ น้ำมะขามออกอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ เอาไก่ทอดเสร็จจิ้มลงไปแซ่บค่ะหมดคำบรรยายค่ะพี่น้อง ความแซ่บมันสิขนาดไหนค่ะ ไก่ก็ต้องใช้เวลานานนะคะ กว่าจะทอดกรอบได้ค่ะพี่น้องคะใช้เวลา ทอดไก่ใจเย็นมากๆ ไฟแรงมากเกินไปก็ไม่ได้ ไฟอ่อนเกินไปก็ไม่ได้ พอดีพองามค่ะ กลางๆ ยายไหมพาไปดูข้าวเหนียวที่นึ่งก่อนค่ะ นี่ข้าวเหนียวนึ่งยายไหมเปิดให้เบิ่งก่อนนี่ค่ะข้าวเหนียวใกล้จะสุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเป็นไง ไก่ทอดต้องคู่กับข้าวเหนียวใช่ไหมคะถึงจะแซ่บใช่ไหมพี่น้องข้าวเหนียวนึ่งก็สามียายไหมเป็นคนนึ่งเองหมดค่ะทุกอย่างค่ะพี่น้องทำเป็นหมดทุกอย่างเก่งหลายค่ะนี่ค่ะไปดูไก่ทอดต่อค่ะนี่เหลืองแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเหลืองอลามขึ้นมาแล้วค่ะไก่ก็จะกรอบมากๆเลยค่ะ ยิ่งใครชอบกินหนังไก่เนี่ยคู่กับแป้งทอดกรอบเนี่ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็มักคนนึงหนังไก่กรอบน่ะกินกับไอ้น้ำจิ้มเนี่ยโอ้ยกรอบแซ่บหลายค่ะพี่น้องแป้งยิ่งแป้งทอดกรอบนะคะนะคู่กับหนังไก่กรอบเนี่ยโอ้ยเข้ากันอมล้อมนะพี่น้องเนาะเป็นว่าอย่าเบ้าหลายยายไหมค่อยหิว <laughs> มากินนำกันค่ะ <laughs> โอ้ยยายไหมขำมาค่ะมากินนำกันมื้อนี้วันจันทร์วันหยุดค่ะวันออกพรรษาค่ะพี่น้องค่ะทำบุญใส่บาตรก็เสร็จแล้วก็มากินไก่ทอดค่ะวันนี้ประเพณีของคนอีสานก็โอ้ยออกพรรษากันค่ะทำบุญตามประเพณีบ้านนอกเขานะคะเนาะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสุขภาพแข็งแรงเป็นไงคะเหลืองแล้วใช่ไหมคะพี่น้องจ๋าสีเหลืองอลามขึ้นมาแล้วค่ะหิวกันแล้วใช่ไหมคะกลิ่นนี่หอมกลุ่นอยู่บนหน้าเตานี่ค่ะ พี่น้องตรงไหนน้ำท่วมก็ขอให้น้ำแห้งไวๆด้วยค่ะเด้อแถวอุบลโอ้ยน้ำมหาศาลค่ะ น้ำท่วมหนักมากสู้ๆกันนะคะขอให้น้ำแห้งลดลงไวๆจ้า ลมหนาวก็จะมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าอากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วค่ะ ถ้าทางอากาศปีนี้ถ้าทางจะหนาวค่ะพี่น้องค่ะเพราะฝนมันตกแล้วก็น้ำก็ท่วม พายุก็เข้าเยอะ ก็เตรียมเสื้อหนงเสื้อหนาวไว้กันนะคะเพื่อนๆปีนี้ดูแล้วท่าทางจะหนาวค่ะ ยายไหมก็ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมนำเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้เมนูสามียายไหมทำไก่ทอด อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดทั้งหมด2เซตค่ะ นี่เซตแรกค่ะ เห็นไหมคะน้ำมันก็จะใสเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันก็จะไม่ดำไม่ขุ่น นี่มาวางไว้ก่อนนี่เซตแรกค่ะ ยายไหมก็จะมาถ่ายคลิปเซตแรกก่อนเพราะ รีบ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เหลืองงามหลายพี่น้องค่ะเห็นไหม ให้มันเย็นนิดหนึ่งแล้วก็หนังจะกรอบแล้วก็แป้งก็จะกรอบกรอบค่ะพี่น้องค่ะเคี้ยวดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยล่ะค่ะ นี่เหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันค่ะน่องไก่ทอดชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะป้ายายไหมจะพาไปเบิ่งเขาทอดกระทะที่2ค่ะ นี่ค่ะทอดกระทะที่2แล้วค่ะนี่อีกกระทะหนึ่งค่ะ กระทะนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะนี่ค่ะไก่ก็จะหมดหม้อแล้วค่ะทอดเยอะค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็พามาดูตอนทอดเสร็จแล้วดีกว่านี่เหลืองอร่ามงามงามค่ะหิวกันมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็ จะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวก็นึ่งเสร็จแล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มก็แซ่บๆค่ะพี่น้อง ไก่ก็ทอดฮ้อนๆแล้วก็กรอบๆหนังไก่ก็กรอบค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะหิวหลายๆไปก่อนค่ะ